ครับผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับผม ในเรื่องของการครับรถถอยชนกันเองครับชื่อเจ้าของเดียวกัน หรือว่ารถของพ่อครับชนกับรถของลูกแบบนี้ครับถามกันเข้ามาบ่อยๆครับก็เลยต้องมา รีโพสต์กันอีกครั้งครับเพื่อความเข้าใจครับถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีของรถเจ้าของเดียวกันครับจะเคลมได้ครับเฉพาะประกันประเภทหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของคู่กรณีครับถ้าเป็นประกันประเภทอื่นครับจะไม่สามารถเคลมได้ครับผมในลักษณะของแบบนี้ครับจะเหมือนกับในกรณีที่รถของชื่อคุณพ่อกับชื่อของลูกครับก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือว่า จะเคลมได้เฉพาะประกันประเภทหนึ่งครับโดยไม่คุ้มครองครับรถของคู่กรณีครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อลูกหรือว่าคู่สมรสครับเขาถือว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนะครับในเรื่องของ พี่น้องครับรถของชื่อพี่รถของชื่อน้องแบบนี้ครับประกันก็ให้ความคุ้มครองตามปกติครับรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะครับสามารถดูในโพสต์เก่าๆได้ครับจะมีอธิบายไว้อย่างละเอียดครับผมถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับสามารถติดต่อในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภาษาประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ